สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
รถเก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ คันนี้ราคาเงินสด 35,000 บาทค่ะ รถ Toyota Soluna หยดน้ำนะคะ รถยนต์ปี 02 เกียร์ออโต้ รถสามารถขับขี่ใช้งานวิ่งได้ปกตินะคะ ทางไกลสามารถเดินทางไปได้ค่ะ สีสันรอบคันดูดีค่ะ มีเสน่ห์แม้มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานะคะ ก็เน้นไปตามสภาพกันทุกท่าน 70% นะคะทุกท่านโดยประมาณนะคะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไรค่ะ แต่เทียบกับอายุแล้วก็ยังดูดีอยู่นะคะ แอร์เย็นเอกสารครบค่ะ ภาษีพรบปี 66 รถอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ 35,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ สนใจเน้นโทรเลยค่ะ และควรเดินทางไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน admin เพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านเลือกชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ